ผู้เฒ่านั่นผู้เฒ่าเพิ่นบ่กล้ากินก็เลยกินเองเบิดเลยสามแก้วสี่แก้วพุ่นล่ะก็เลยตาก็สว่างออกนะ วันนี้มันก็ดีขึ้นสายตาเฮาก็มองเห็นหง มองเห็นก้นเข็มก็ได้แล้ว
ค่ะ
สายตาดีขึ้นดูนี่ดีขึ้นแต่ว่าตอนกินดูนั้นมันยังมีขี้ตาออกมา ขี้ตาหลายอยู่ตอนนั้นเหมือนกับคนเป็นตาแดงนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วแล้วคุณแม่ผันคือทานประมาณกี่กล่องคะ
ท่านเบิดกล่องหนึ่งในหันมันก็สิมีสิบห่อหน่อยเนาะ
ค่ะ
อ่าเบิดกล่องหนึ่งนั่นล่ะก็
กล่องเดียวหูผลเลยบ่
ดีขึ้น หูผลเลยตาแจ้งขึ้นเลย
โอ้ดีเนาะ
ดีอยู่
บอกต่อๆกันไปเนี่ยบ่
ก็เลยเออก็เลยมาบอกต่อสั่งเย็บผ้านั่นล่ะเพิ่นเห็นไปคุยกันเล่นดูเพิ่นก็เลยว่าให้เขามาพี่มาคุยให้ฟังแหน่คือสายตาดีแท้เพิ่นว่า
ค่ะ
อันนี้เพิ่นก็เลยอยากกินน้ำก็เลยเอาไปให้เพิ่นลองสองสองกล่องโอ้สองซอง
ค่ะ
อ่าอันนี้เพิ่นก็ ลองแล้วเพิ่นก็ว่าเพิ่นตาแจ้งดีเพิ่นก็เลย ซื้อบัดนี้ ซื้อเป็นกล่องกล่องเพิ่นซื้อน้ำ
ค่ะ
สองกล่อง
ตามหนึ่งใต้
ทีนี้เพิ่นจังได้เอาหลายกล่องบัดนี้มันเบิดแล้วเพิ่นก็ซื้อต่ออีก
ค่ะ
ใช่บ่